โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสุ่มสมบัตินะครับ เป็นสมบัติ EP 2 นะครับ หาสมบัติระดับ Epic นะครับ ก็สมบัติผมก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เลเวลก็ยังน้อยอยู่นะ ก็ตามนี้เลยนะ ตำราผมก็นี่ครับ เลเวล1เลยนะ ก็ นาฬิกาก็เวล8นะครับ เขาก็เวล8นะครับ คือยังน้อยนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> มีดราม่านะครับ คือ เซิร์ฟเลื่อนนะครับ คือปกติแล้วนะครับ ตัวใหม่มันต้องมานะ ตัวใหม่ชูครีมต้องมานะครับ แต่ ทาง GM นะครับเขาเลื่อนไปอีก2วันนะครับ คือ ในเพจผมไปดูนะ มีคนหัวร้อนเยอะเลยนะครับ ผมก็ดองเพชรรอนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ2วันก็รอได้นะ ก็วันนี้ก็มาเปิดสมบัติแล้วเล่นแล้วกันนะครับ เพื่ออัพเวลนะ ก็โอเค มีตั๋ว 28 ใบนะ ก็เดี๋ยวลองมาเปิดแล้วเล่นแล้วกันนะครับ ว่ามันจะ ได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ ใบแรก โอเค ได้ บังติด โอเคครับ ได้เข่าครับ โอเค ลูกอมนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะ ได้ยัน เฮ้ย ทำไมอีพิก โอเค ได้เข่า โอเค ได้ไอศครีมแล ไอศครีมมาแล้ว โอเค กระเป๋าตังค์ เดี๋ยวลองเปิด 5 ครั้งดูนะครับ อ่ะ โอเค กระเป๋าสตังค์ โอเค เคียว ใช้ได้อยู่นะ กระเป๋าสตังค์มา ไอศครีม ได้เคียวมานะครับ โอเค ทีละครั้งแล้วกัน นาฬิกา กระเป๋าสตังค์ ขนนก โอ้โห ขนนกมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ เขามารัวๆ อ่ะ 5 ครั้ง ได้เข่านะครับ เข่ามาอีก โอเค สวย เข่ามา โอเค ได้อัพเวลแล้วนะ หนังสติ๊ก ตำราไม่มาเลยนะ อ่ะ 5 ครั้ง อมตะ นาฬิกา โอเคนาฬิกาได้อัพแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว สุ่มสัก 3,000 เพชรแล้วกันนะครับ มา กระเป๋าสตางค์นี่เอาทำไม เขา หนังสติ๊ก มา ต่อ เขามาอีกแล้ว ตำราไม่มาเลยนะ นาฬิกา เริ่มเกลือเนี่ย อ่ะครั้งสุดท้าย เขามา กระเป๋ามาแล้ว นาฬิกา เขา รอบนี้เกลือ อ่ะโอเคครับก็ ขอ <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ ดูเหมือนมันจะเกลือนะ ก็สมบัติผมก็ พอได้แล้วอัพเวลอยู่นะครับ แต่ตำราพิชิตศึกไม่มาเลยนะ เอาเดี๋ยวผมอัพที่ใช้ก่อนนะครับอัพนาฬิกาแล้วกัน นาฬิกาก็เวล9นะครับ ก็อัพเขียวเขียวก็ใช้นะ โอเคเขียวเวล3อัพเขา โอเคเขาเวล9แล้วก็อัพ ขนนกแล้วกัน โอเค พลังชีวิต 3.4% โอเคได้อยู่นะ ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวลง อารีนาดีกว่า สู้ได้ไหมเนี่ย อันนี้พลัง100,000ผมพลัง130,000แต่ตัวที่ปิดนี้ ตัวอะไรนะ ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ ผมว่าต้องเป็น พวกสตันแน่นอนนะอะ เดี๋ยวลอง สู้ดูแล้วกัน เอสเขา44ผม48อ่ะเดี๋ยวลองสู้ดู โอเค เขาก็ทีมเหมือนผมนะครับ โอเคสวยอยู่ครับ ถือว่าชนะนะครับเอสผมแรงกว่านะ โอเคครับชนะครับ ต่อไปก็อะไรดี พลัง125,000มันจะสู้ไม่ไหวนะ ลืมไป เดี๋ยวผมไปฟาร์มเศษแวมไพร์ดีกว่านะครับ คือ เศษแวมไพร์ผมขาดเศษหนึ่งอะก็ได้แล้วนะ โอกาส drop ดีอยู่นะเศษแวมไพร์ก็ฟาร์มมืดนะครับ ก็รออีก2วันนะ <laughs> ต่อมันถึงอัปเดตนะครับ ผมก็รอนะครับไม่แก้นะครับ แก้กระตุกด้วยนะครับ ผม ใช้ CPU Snapdragon นะครับ เวลานี้ครับ เข้าเว็บแรกนะครับ มันกระตุกนะครับ คือมันยังไงอะ มันไม่ smooth เลยนะ ถ้าแก้นี่ดีมากนะครับ ผมว่าส่วนมากคนใช้ Android อะ ใช้ CPU Snap ทั้งนั้นนะ ของผม Snap 855 นะครับ บางคนใช้ Samsung 2 ปีที่แล้วยังไม่กระตุกเลยนะ มาดูกันว่าจะ drop หรือเปล่าครับ นี่ครับโคตรกระตุกเลยนะ โอเคตาย ดูกันครับว่าเศษแวมไพร์จะ drop ปะ ไม่ drop นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ อ่ะหยุดก็ผมขอกดข้ามเลยนะ ก็นี่ครับได้มาเลยครับเศษแวมไพร์นะ เดี๋ยวคลิปมันก็ยาวเกินไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็แลกแวมไพร์ได้แล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ปั้นก่อนนะ ผมจะอัพเอสเปรสโซ่ให้ เวล50ก่อนนะครับ เอาไปลง PVP นะ ก็ตอนนี้ก็นี่ครับ ได้แวมไพร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ